ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 ค่ะ โรงเรียนบ้านหนองบุนาหล่ำ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลสามพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุดรธานีเขต1 เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 144 คน ประกอบไปด้วย ระดับชั้นอนุบาล 2 และ 3 จำนวน 18 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 126 คนค่ะ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจำนวนทั้งสิ้น 12 คน ประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้าราชการครู ตำแหน่งวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ จำนวน 5 คน ข้าราชการครูยังไม่มีวิทยาฐานะจำนวน 3 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน และนักการภารโรงจำนวน 1 คนค่ะ ผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายวรจักร กาดลุน ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองบุนาหล่ำ มีดังนี้ค่ะ
รักความสะอาด เก่งกาจเปรื่องปราดทางวิชาการ มีวินัย
ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ตัวชี้วัดที่ 1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา
เชิดชูความเป็นไทย
ตัวชี้วัดที่ 2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับผู้เรียนและท้องถิ่น
รักใคร่สามัคคี มีเกียรติศักดิ์ศรีเขียวขาวยิ่งใหญ่กว้างขวาง
ตัวชี้วัดที่ 3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน โดยการส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้เชิงรุก ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 4 การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา และนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดทักษะการเรียนรู้
เขียวขาวพราง
ตัวชี้วัดที่ 5 การนิเทศ กำกับ ติดตาม การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และการจัดให้มีการประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 6 ส่งเสริมและสนับสนุนข้าราชการครูได้เข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อศึกษา วิเคราะห์ แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับการศึกษาของสถานศึกษาให้มีคุณภาพ
ไม่มีเกียจคร้าน
ด้านที่ 2 ด้านการบริหารวิชาการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารสถานศึกษาได้มีการกำหนดนโยบายให้เป็นไปตามระเบียบ ข้อบังคับ และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
ประชาธิปไตยนำพา พัฒนาก้าวหน้า
ตัวชี้วัดที่ 2 การบริหารและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้ทำกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อให้เกิดทักษะการเรียนรู้รอบด้าน
เขียวขาวยิ่งใหญ่กว้าง
ตัวชี้วัดที่ 3 ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดให้มีกิจกรรมเยี่ยมบ้าน เพื่อรู้จักนักเรียนรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถ การป้องกัน แก้ไข และส่งต่อนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โดยมีกลยุทธ์และนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก โดยการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยการบูรณาการ ส่งผลทำให้ผู้เรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง รายการการสร้างสรรค์ภาพปะติดระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 70 ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย พัฒนาการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ ระหว่างผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ รวมถึงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน
พัฒนาก้าวหน้าสู่สังคม
ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเอง ตลอดจนส่งเสริมและสนับสนุนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีดังนี้ค่ะ ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 1 กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนบ้านหนองบุนาหลำ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ONET NT และ RT ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 2 กระบวนการจัดประสบการณ์เรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน ที่มีผลต่อทักษะการคิดการแก้ปัญหาเด็กประถมวัย
วัฒนธรรม น้องนาลำน้อง
การดำเนินงานโรงเรียนสวยห้องเรียนงาม โรงเรียนได้ดำเนินการ 1. ด้านการบริหารจัดการ มีการประชุม วางแผน มอบหมายผู้รับผิดชอบ ตลอดจนได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และองค์กรภายนอก ทำให้ผลการดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองบุนาลำ จิตใจงดงามมีน้ำใจนักกีฬา เชิดชูความเป็นไทย ประชาธิปไตยนำพา พัฒนาก้าวหน้าสู่สังคม พวกเรารักใคร่สามัคคี
2. ด้านกายภาพ การปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน และภายในห้องเรียนให้สะอาดสวยงาม เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน
พาไปสู่ความเจริญ เขียวขาวพรางพราวสว่างไสว ด้วยน้ำใจดีงามเลิศล้ำ น้องบูแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรม น้องนาลำน้อมนำสร้างความดี
3. ด้านความปลอดภัยภายในโรงเรียน มีการดำเนินงานดังนี้ค่ะ
เก่งกาจเปรื่องปราดทางวิชาการ มีวินัย รับผิดชอบการงาน ไม่มีเกียจคร้านฝักใฝ่คุณธรรม โรงเรียนบ้านหนอง บุนาลำ จิตใจงดงามมีน้ำใจนักกีฬา เชิดชูความเป็นไทย ประชาธิปไตยนำพา พัฒนาก้าวหน้าสู่สังคม พวก
4. ด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการมีสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนภายในโรงเรียน
ขาวยิ่งใหญ่กว้างขวาง ดุจดังแสงชี้ส่องช่องทางสว่าง โรงเรียนเรานำทางพาไปสู่ความเจริญ